จะมาเย็นอยู่
แต่ว่าที่นู่นไป
พี่น้องขาพี่น้องที่เขาแรกครับ
พูดถามแหม มีเย็นๆสักขวดไหมแต่ที่อุดรไป1,000%พ่อ
ไม่เขาอยู่ไหน เย็นมั้ย
ก็ถามพี่เขาสิว่าแช่หรือยัง
แซ่แล้วแซ่แล้วนั่นไง พี่น้องเพื่อมาขอพี่จะกวดให้พนา ไหนพี่หรือไม่พี่หรอก
ผู้จัดการขอ โอ๊ย
แต่ไม่ใส่
นั่นไงพ่อเพื่อนให้กินอยู่ บอก เอาพ่อไปละบอก
เดี๋ยวช่วยใหม่เดี๋ยว เดี๋ยวชุดเขาเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะ เปลี่ยนชุดใหม่ก่อนแป๊บนึง
ปา
เปลี่ยนชุดใหม่แป๊บนึง
ต้องเปลี่ยนรองเท้าไหมเอาอันที่มันใส่ง่ายกว่านี้ เดินง่ายอ่ะ
ถ้าพี่น้องสอนเพิ่น
สอนเพิ่นหยัง
สองเครื่องกับสองเครื่องสามเครื่องกับสามเครื่อง
เอาอยากเบิ่งเนาะอยากเบิ่งนี่อยากเบิ่งก็ต้องถ่ายให้มันครบ ปาดพอเพิ่นขึ้นหลาย
อลังการมากพี่น้อง
ใช่ อลังการสุดๆเดี๋ยวก็มากำลังมา
เอาพี่ซอนล่ะ คนละขั้นบอก
แมน มันไกลๆหนึ่ง20 กิโล
กับพ่อพี่น้องเป็นมากมาก
มาได้ตลอด
ขนาดใกล้กว่านี้ก็ยังไป
ใช่ไกลกว่านี้ยังไป
ถูก เน็ตเร็วบอก
ฮะ
เน็ตเร็วบอก
เร็วอยู่ทูมูฟเร็วแมน
มาเอเอ
ใช่ AIS ช้า พื้นที่กว้างมากกว่านี้
ใช่พี่น้อง บรรจุ คนได้เยอะมาก
ได้เยอะมาก
มากนะครับพี่น้องครับไม่แรง เปิดฤดูกาลรอบสองใช่เมกาเชฟ101มาเบิ่งความยิ่งใหญ่อลังการโชว์ใหม่
เมกาเชฟ 101 ใหญ่มากนุ่นนี่ตัวนี้ใหญ่ๆ
ใช่ นี่แหละพี่น้องสมกับเงิน2-3 ล้านที่บอสโจสอนุชพุ่นทุ่มเทไป
ถูกต้อง
ขนาด
ฮอปนะเต็มเลยพุ่นนะ
แค่โชว์พี่ออฟโชว์เดียวก็อิ่มแล้วพี่น้อง แล้วเราเปลี่ยนเกือบ ทั้งหมดเลย
ของมีพี่โชว์พี่ออฟโชว์พี่ออมแอมโชว์อุงอิงโชว์พี่สุสายใย
ใช่ อุ๋งอิงแล้วก็ศิลปิน new gen อีกคนอื่น
ศิลปิน อ๋อ
new gen ก็มีเปลี่ยนเพลงนะ มี new gen แล้วก็มีแบบคนอื่นกับเปลี่ยนเพลงกันครับพี่น้องครับ
สุดยอด สุดยอดสุดยอด
และพี่น้องอยากจะบอกว่าเมื่อแรกพี่น้องครับM150เราลุ้นแจกทองด้วยครับพี่น้องครับ
รุ่นแจกทองเหลืองเออเฮอพุ่นนะพี่น้อง
แมนครับพี่น้อง
มีแต่ทองทองทอง
M150 สปอนเซอร์เข้าไม่แรงรุ่นแจกทองครับพี่น้องครับ ผู้ใดมีฟานเอ็มร้อยเขียนซื้อเบอร์ที่อยู่นะครับ ลงมาหยอดในกล่องได้เลยครับพี่น้องไม่เรียกเขาจะแจกทองเป็นครั้งแรก นะครับพี่น้องครับ
อ๋อแจกทองเป็นครั้งแรก เขียนชื่อและเบอร์โทรเฉย
อ๋อไม่เขียนที่อยู่ใช่ไหมอ๋อ
ๆอืม
เวลาได้เขาจะเอาบัตรประชาชนค่ะยืนยันตัวตนได้รับการได้รับ
พี่กินยังครับวันเนี้ย
อะไรนะคะ
พี่กินไปยังครับ
กินแล้วค่ะ
อ๋อผมขอฟ้าหน่อยได้ไหม
<laughs>
ผมจะเขียนชื่อ
พุ่นน่ะท่องเพิ่นพุ่นน่ะท่อง ท่องแบบเหลื่อมยุบยุบเลยพุ่นน่ะ อันนี้ซื้อสีชุบมาใหม่ๆเนาะ ป๊าด ท่องแท้หรือท่องชุบนี่
น่าจะเป็นทอง
เสียบเช็คให้ดูหน่อย สามตาอยู่ด้านหน้าไงคะ นี่อยู่ฝั่งนี้
ทองโชว์
ใช่
กินเอ็มร้อยแค่สามขวดสมองสีบโลงบอกพญโจแล้วเงียบค่ะเกตแน่แต่กูสิหารถใส่มาคนพอไปแล้ว
<laughs>
ถ้ามีไอ้น้ำแต่อยากโพสอยากโพสอยากโพสมาบอส คือบอสจะซื้อเนี่ยว่ามีคำถามหรอกกับว่ามีคำตอบ
เพราะว่าแต่รถสิได้หา
แทบช็อก
เสียใจ ฮะ
ผู้จัดการแป๋วต้องการพูดคำนี้
บอส
บอดซื่อๆนี่
บอสคือซื้อเพราะว่าบ่ฮู้จักสิไปทางใดแล้ว
<laughs>
มึงอย่ามาเบาเดี๋ยวเนี่ยกูกำลัง
ฟ้าสะอ่อนไฟ กำลังเตรียมซ้อมนะคะป้าดพนะ พร็อพเยอะมาก FC กำลังมา
ใส่ชุดน้ำเงินไว้เลย ผู้หญิงแป๊บนึง ใครได้วิกผมฟูเมื่อวานใส่มาก่อนเลยใครยังไม่ได้วิกผมฟูใส่ผมตรง
ป้าวันนี้มีไลฟ์ด้วย
โอเค
ไลฟ์กลุ่มปิดนะคะมาแล้ว บ่าวภูไทย บัตรในราคา139นะคะ ไลฟ์กลุ่มปิด ช่องบ่าวภูไทยสตูดิโอ นั่งเลยว่ายางงามเลยนั่งอยู่เนี่ย ทำไมล่ะ สวยใช่ไหมล่ะ
กระบะหัวใจกระบะหัวใจผู้ชายหยิบมา แถวสี่ไม่ต้องใส่กระบะ แถวหนึ่งแถวสองไปเอากระบะมาเร็ว
บรรยากาศค่ำนี้นะคะ ที่ตลาดเมกาเช ร้อยเอ็ด
แถวหนึ่งแถวสองไปเอากระบะมา